รับมีร้านเติม Robux แนะนำไหมผมอยากเปลี่ยนเสื้อว่ะ
ร้านเติม Robux แนะนำเหรอ งี้ต้องร้านนี้เลยจีน ลาวาบัค ทางร้านเนี่ยมีบริการกด Robux ที่จีนต้องการด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น game pass map ไหนดังๆใน Roblox เนี่ย ลาวาบัคเนี่ยก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเลย ต้องบอกเลยว่าหลาย map มากๆ
อุ้ยรับดูดิชุดใหม่โคตรเฟี้ยว
ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากเท่แบบนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการเว็บ ลาวาบัคนะฮะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Project Slayer นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวทางด้านของวิชาเลือดอสูร Reaper กันนั่นเองนะผู้ชมอ่าก็เดี๋ยวอ่าทางด้านของวิชาเลือดอสูรนี้เนี่ยผมจะให้ทางด้านของจูดาสนะครับผมคือปลดล็อกทุก skill แล้วใช่ไหมจูดาสอ่า
ใช่ฮะ
อ่ามันก็จะมีทั้งหมดเนี่ยอ่ากี่ skill วะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมแล้วก็ skill ที่ห้าเนี่ยจะต้อง unlock ด้วยการฆ่าบอสเนาะก็ถึงจะปลดมาได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแต่ละ skill กันเลยดีกว่านะครับผมรูปแบบการโจมตีมันก็ปกติใช่ไหมเป็นการต่อยแบบปกติ
ใช่เกมนี้ปล่อยต่อยปกติหมดเลย
โอเค โอเค ไปเรามาดู skill แรกกันเลยนะครับผม Leap of Despair นะครับ อันนี้ก็กดปุ๊บเนี่ยมันจะทำการเหมือนฟันออกไปด้านหน้าสองทีนะคุณผู้ชม ต้องกดค้างด้วยใช่ไหมอันนี้
ใช่
อ่า จะเล็งไม่ได้นะคุณผู้ชม ก็แค่เวลากดแล้วเนี่ยมันจะไปด้านหน้าของเราเลยนะครับผม ต้องกดค้างนะ โอเค จูดัสลองมาใส่พี่ อ่า ประมาณนี้คุณผู้ชม เห็นไหม สามารถต่อ combo ได้นะ กับหมัดปกตินะครับผม เออ ใช่ คุณผู้ชมผมลืมให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าการพุ่งปกติเนี่ย ถ้าคนที่สุ่มได้ทางด้านของเจ้าวิชาเลือดอสูรอันนี้เนี่ย ถ้าพุ่งเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นการเหมือน dash warp อย่างนี้นะครับผม เห็นไหม อ่า ก็จะกิน stamina เนาะ แต่ว่าก็จะไวมากๆนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ เอาละครับ ต่อไปนะคุณผู้ชม skill ที่สองนะโซนิโดนะครับผมสำหรับโซนิโดเนี่ยก็จะเป็น skill ที่เหมือนจะทำให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับผมแบบไวๆนะเหมือนล่องหนนะฮะแต่ว่าสามารถโดนขัดได้นั่นเองนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมลองดูนะก็คือเนี่ยกดโซนิโดไปนะผม skill X นะครับ อ่าเห็นไหม ประมาณนี้ อ่าก็คือเราสามารถขัดได้นะคุณผู้ชมถ้าเป็น skill ประเภทแบบ เอ โอ อี เงี้ยก็จะขัดง่ายหน่อยนะ สำหรับคนที่แบบใช้ skill นี้อยู่นะครับในการหลบกระโจมตีเนาะอ่ะเดี๋ยวจูดาลองกดโซนิโดก็ได้พี่ลองฟันค้าง อ่ะ อ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะขัดได้นะคนที่แบบเป็นปานแบบตีกว้างๆเงี้ยก็สามารถขัดได้สบายเลยนะสำหรับ skill นี้นะครับ โอเคเรามาดูที่ skill ที่สามกันดีกว่านะครับผม Blazing Amputation นะครับผมน่าจะถูกนะ skill ตัว C นะครับผมก็อันนี้เนี่ยจะสามารถเล็งได้ด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยกดค้างได้นะครับผมเล็งทิศทางได้เนาะ โอเคเดี๋ยวขอลอง test หน่อยนะว่าการ์ดแตกหรือเปล่า อ๋อจุดัสลองมาเนี่ยเมื่อใช้แบบเมื่อกี้มันก็จะเป็นกระเด็นไปนะครับผม knockback นิดนึงเนาะ
ใช่ แบบ
เอ้ยจุดัสใช้ใส่พี่ก็ได้จะได้รู้ว่ามันการ์ดเบรกการ์ดเบรกไหมอ่ะลองดู โอเค หายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคุณผู้ชม กาดไม่แตกนะครับ cooldown ก็กลางๆเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ ระยะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ โอเคครับ ต่อไปนะคุณผู้ชมท่าที่ สี่ นะครับผมก็คือ Quick Tackle นั่นเองนะคุณผู้ชม อ่า ก็ท่านี้เนี่ยเมื่อเรากดใช้เนี่ยจะสามารถเล็งได้ด้วยนะครับ เหมือนกับอ่า blessing ไอ้นี่เลยนะครับผม ขอเรียก blessing แล้วกันเนาะ โอ้ quest มา โอเค ก็คล้ายๆกับท่าตัว C เลยนะครับ ก็สามารถเล็งได้อ่ะจูด้าลองดู อ่าเนี่ยครับผม อ่า ก็จะเป็นการพุ่งไปทีเดียวนะ พุ่งใส่ศัตรูนะครับ แบบเมื่อกี้เลยเนาะ cooldown ก็อยู่กลางๆถึงนานๆใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่
โอเค โอเค
ใช่
อ่า ลองอีกรอบหนึ่งนะฮะ ลองการ์ดบอกดู โอเค ก็พุ่งอย่างเดียวนะคุณผู้ชม ไม่การ์ดแตกนะ โอ้ไม่มี skill ไหนการ์ดแตกเลยปะเนี่ย ของวิชานี้ วิชาเลือดอสูรเนี่ย
ใช่
โอเค แล้วเรามาดูท่าสุดท้ายกันดีกว่าคุณผู้ชม ก็คือท่าที่เราจะต้องปลดโดยการฆ่าทางด้านของตัว Boss Slasher นะครับผม เมื่อปลดไปแล้วเนี่ย ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่ อ่า ใช้ในการเขาเรียกอะไร เคลื่อนที่เหรอ เออ ใช้ในการแบบไปทางจุดต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะผม ก็จะทำ damage ด้วยนะ แต่ว่าเหมือนเขาไม่เน้นทำ damage ป่ะ เหมือนเอาไว้วิ่งเข้าวิ่งหนีอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้ไว้เดินทาง
ใช่แล้วก็วิ่งขัด
อ่า วิ่งขัดประมาณนั้นนะครับผม โอเค ลองดูจูดาสลองกดมา อ่า นี่เห็นไหมคุณผู้ชม สามารถวิ่งชนอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผม เฮ้ย มันก็เกรียนอยู่นะ
ใช่
<laughs> โอเค ก็ระหว่างที่วิ่งเนี่ย stam ของผู้ใช้ก็จะลดไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมลองดูนะว่าการ์ดแตกหรือเปล่าจูดาสลองดู กดค้างก็คือมันวิ่งได้เรื่อยๆจนกว่า stam จะหมดเลยใช่ไหม
ไม่มันวิ่งได้แป๊บเดียวได้ประมาณร้อยสแตมป์อ่ะ
อ๋อ อ๋อ คือกดแล้วมันวิ่งแบบมีเวลาจำกัดของมันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค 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 เดี๋ยวเราลองดูอีกรอบหนึ่งนะผมสำหรับ skill ตัว B เนาะ หรือว่า skill ที่เป็นการพุ่งมาแบบเมื่อกี้นะครับ อ่ะ อันนี้จะได้แบบลองพุ่งแบบใส่พี่แบบอัด อัด อัดใส่มุมเลยนะ
ใช่
เออลองดูอ่ะ ไป let's go อ่าวันนี้คุณผู้ชมก็สามารถชนได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย อุ้ยถือว่ามันทำ damage ได้ค่อนข้างโอเคนะ แบบต่อ combo ได้ได้ด้วยนะครับผม สมมติว่าเราเราเสร็จ combo เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอา skill เนี้ยพุ่งยัดศัตรูได้เลยนะ ผมว่าค่อนข้างดีเลย ประมาณนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับ skill อ่าเขาเรียกอะไรนะ วิชาเลือดอสูรนะครับผม Reaper เนาะ ก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยอาจจะมารีวิวเพิ่มเติมด้วยเนาะสำหรับวิชาเลือดอสูรตัวอื่นนะครับ โอเค โดยรวมหลักๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชม หวังว่าจะไม่ตกหล่นอะไรนะครับผมถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และกด sub ให้ช่องผมด้วยนะฮะ มีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีนะครับแหมจูดัสบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับ
โอเค